สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เอาใจคนที่กำลังเลือกซื้อบ้านตู้คอนเทนเนอร์นะคะ วันนี้ฝนมี เจ็ด ข้อดีข้อเสียของการซื้อบ้านตู้คอนเทนเนอร์มาฝากกันค่ะ ข้อแรกนะคะ มีความแข็งแรงมาก ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าตู้คอนเทนเนอร์ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยคือตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ที่บรรจุสินค้าจนเต็มนะคะ แล้วก็ส่งขึ้นเรือ แล้วก็ขนส่งไปยังต่างประเทศหรือว่าข้ามทวีปเลย เพราะฉะนั้นเรื่องการรับน้ำหนักเนี่ยรับน้ำหนักได้สูง ซ้อนทับได้หลายชั้น มีความทนทานมาก อันนี้คือข้อดีเลยค่ะ ข้อดีข้อที่สองนะคะ ก็คือด้วยความที่มันมีขนาดกระทัดรัดติดตั้งง่าย ขนส่งง่าย ตู้คอนเทนเนอร์ที่เรามักจะเห็นทั่วๆไปนะคะ ก็จะมีอยู่สองไซส์ ก็คือความยาว หก เมตร ตัวนั้นนะคือ ยี่สิบ ฟุต อีกตัวหนึ่งก็คือ สี่สิบ ฟุต ที่มีความยาว สิบสอง เมตรนะคะ การขนย้ายเนี่ยตัว ยี่สิบ ฟุต ที่มีความยาว หก เมตรเนี่ยสามารถขนย้ายด้วยรถเฮียบนะคะ แล้วก็ยกลงด้วยรถเฮียบได้เลยแต่ส่วน สี่สิบ ฟุตนะคะ ยาว สิบสอง เมตร ตัวนี้จะต้องใช้รถเทรลเลอร์ในการขนส่ง แล้วก็ใช้เครนในการยกติดตั้งนะคะ มันก็ค่อนข้างเหมาะสำหรับที่เราจะยกไปไว้ตรงนั้นตรงนี้ หรือว่าร้านกาแฟรีสอร์ทของเราเช่าที่เขาอยู่ในกรณีที่เราหมดสัญญาเช่า หรือว่าจะต้องอยากจะยกไปขายที่อื่นอะไรเงี้ย มันก็ค่อนข้างสะดวกมากๆ ข้อดีข้อที่สามนะคะ ก็คือมันสามารถที่จะปรับแต่งได้เหมือนบ้านทั่วไปเลย ไม่ว่าจะเป็นติดแอร์ ติดพัดลม ติดชักโครก มีห้องน้ำ มีอ่างล้างหน้า หรือแม้กระทั่งอยากจะปูเป็นพื้นกระเบื้องเนี่ย ก็ยังสามารถทำได้เลย เพราะฉะนั้นการพิจารณาเอามาทำเป็นบ้านเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ทีเดียวค่ะ ต่อไปเป็นข้อดีข้อที่สี่นะคะ ก็คือราคามันเริ่มต้นไม่แพงมากทุกคน ไซส์ ยี่สิบ ฟุตเนี่ยที่ยาว หก เมตรเนี่ย ราคาเริ่มต้นประมาณ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง ส่วนไซส์ สิบสอง เมตร สี่สิบ ฟุตเนี่ย ราคาเริ่มต้นประมาณ แปดหมื่นห้าพัน บาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ยังไม่รวมค่าขนส่งนะคะ ตัวนี้ต้องคุยเรื่องค่าขนส่งให้ดี เพราะฉะนั้นการเลือกซื้อใกล้บ้านเนี่ย ถ้าตู้มันราคาใกล้ๆกันนะ เลือกซื้อใกล้บ้านถูกสุด เอางี้ดีกว่า ขอแค่เราไปตรวจให้เรียบร้อยว่าไม่รั่วไม่ซึม สามารถที่จะเอามาใช้งานได้จริงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ซื้อใกล้บ้านดีสุดค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อนี้ผมชอบมาก เพราะมันค่อนข้างเป็นอะไรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็คือเราสามารถขายต่อได้ ทุกคนนึกออกไหม เราซื้อตู้คอนเทนเนอร์มาอาจจะเอามาไว้ชั่วคราว เป็นออฟฟิศชั่วคราว เป็นร้านกาแฟชั่วคราว ในกรณีที่เราไม่อยากใช้งานแล้วเราสามารถที่จะขายต่อได้ โพสต์ลง Shopee ได้ โพสต์ลง Facebook ขายดีได้ คือเขามีการซื้อขายกันจริงๆนะ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งค่ะ ส่วนข้อเสียหลักๆนะคะ ฝนจะเห็นอยู่ สอง ข้อก็คือ ข้อแรกก็คือมันโคตรร้อนด้วยความที่มันเป็นกล่องเหล็กขนาดใหญ่นะคะ เป็นโครงสร้างเหล็ก ตัวนี้มันก็ต้องร้อนอยู่แล้วอะในข้อเสียเนี้ยมันก็สามารถที่จะแก้ไขได้โดยที่พ่นฉนวนตัว พี ยู โฟม นะคะ ช่วยได้ก็คือตัวเนี้ยมันก็เหมือนฉนวนที่เราใช้ในตู้เย็นอะก็คือกันความร้อนเข้ากันความเย็นออกอะไรเงี้ยทีเนี้ยพอเราพ่นฉนวนตัว พี ยู โฟม เสร็จแล้วอะเราก็เอาสมาร์ทบอร์ดกรุให้เรียบร้อยปิดให้เรียบร้อยทาสีสวยเหมือนบ้านเลยค่ะ พอติดแอร์เข้าไปเนี่ยโอ้โหเย็นและสามารถที่จะพักอาศัยได้เหมือนบ้านเลย เพราะว่าตัวฉนวนเนี่ยค่ะจะกันตัวความร้อนเข้า แล้วก็กักความเย็นไว้ไม่ให้ความเย็นออกโอ้เย็นสบายทีนี้ ส่วนข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะคะเป็นข้อข้อเจ็ดข้อสุดท้ายเนี่ยที่ฝนเห็นเลยก็คือด้วยความที่มันถูก fix ขนาดมาจากโรงงานเนี่ยเราไม่สามารถไปตัดต่อเสริมแต่งตัวตู้คอนเทนเนอร์ได้โดยตรง แต่เราสามารถที่จะเอามาวางซ้อนกันวางด้านข้าง ต่อเสาเหล็กออกไปข้างนอก ต่อหลังคาขึ้นไปอย่างเงี้ยอันนี้เราทำได้ไม่มีปัญหา ไม่รู้ว่าเป็นข้อเสียหรือเปล่านะแต่มันก็สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยด้วยลักษณะเงี้ยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดต่อเติมแต่งอะไรทั้งหลายเนี่ยก็ขอให้อยู่ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญด้านโครงสร้างเนาะมันก็จะมีเรื่องจุดต่อเรื่องทับซ้อนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจะดีกว่านะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะครบ เจ็ด ข้อดีข้อเสียของการเลือกซื้อบ้านตู้คอนเทนเนอร์แล้วเนาะหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ คลิปหน้าฝนและทีมงานจะเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรดีๆเกี่ยวกับบ้านมาฝากก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ